สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะ เดี๋ยวมาดูค่ะว่าลังพัสดุอันนี้เป็นอะไรนะคะ นี่คุณรัชนีนะคะ เดี๋ยวดูก่อน
จากชลบุรีนะครับ
มาถึงคุณนิ่มนะคะมา เดี๋ยวเรามาดูแม่เพิ่งตัดไปเมื่อกี้นี่ นะคะ มาดูว่ามันมีอะไรในกล่องนี้ โอ้โหเป็นถุงเป็นถุงอยู่เลย
อันนี้ให้ป้าแตนนี่นะ
ป้าแตนหนึ่งถุง
น้ำพริกบ่
จักแล้วเบิ่งดูก่อน FC ดูใกล้ๆ อ่ะเราจะมาดูนะคะ
อันนี้ของป้าแตน
อ๋อป้าแตนเป็นกระเป๋าเลยเนาะเดี๋ยวเราเอาไปมอบให้ สักพักหนึ่ง นี่ดูเลยพ่อ
ดูว่าอันไหน สีขาวทั้งสอง
มันจะเขียนชื่อให้อยู่ไม่ใช่เหรอ
ดูในถุง ของพ่อผู้ใหญ่ ใช่ไหม ป้าแตนไหม
นี่เดี๋ยวนี่ป้าแตน
ไอ้กับถุงขาวอันนี้
ของป้าแล้วนะ เป็นปลาหมึกกับอะไรดูก่อนนะคะ
อ่ะไปดู ขนม
จะให้น้องมาโอมขนม
ปลาเส้น
โอ้ปลาเส้นนะคะปลาหมึกโอเค นี่
ปลาหวานปลากรอบ
ปลาหวานปลากรอบนี่นะคะ
อันนี้ปลาพริกปลาอะไร
ไม่รู้ละปลาหวานนั่นละ
สองถุงนี้ให้ป้าแตนนะ
จ้า
เขียนไว้อยู่เลยนะ
จ้าสีเหลืองกับสีนี่แหละเนาะ เดี๋ยวเอาไปให้ป้านะคะ
เอาไปไว้รถเลย
เอาขึ้นรถเลยพ่อ มาเมื่อถึงเมื่อวานนี้ตอนเย็นๆเนาะ แต่พ่อเพิ่งเข้าไปเอาไก่เมื่อเช้าเลยละเห็น ลูกชายก็ว่าจังใดเลยเนาะ เดี๋ยวค่อยเอาไปให้ป้าเนาะ เดี๋ยวเรามาดูของเราว่ามีอะไร ก็จะเหมือนกันนั่นแหละ เดี๋ยวให้พ่อเอาไปใส่รถไว้นะคะเดี๋ยวไปให้ป้า ขอบคุณคุณรัชนีนะคะ ที่ส่งมาให้นะคะอยู่ไหนนะ
ระยองคุณแม่อยู่ระยอง
ระยอง เดี๋ยวจะให้พ่อดูค่ะนะคะ มันบ่แม่นปลาหมึกสดบ่ โอ้โหหิ้วออกมาอ่อนๆนะคะพี่น้อง เบิ่งก่อนค่ะ FC ว่าอะไร มีกลิ่นออกมานิดนึง
เป็นเจียวบอง
โอ้โหน้ำพริกนะคะ น่าทานมากเลย
ก็ใส่กระปุกไว้เลย
แล้วก็ใส่ตู้เย็นเนาะ
สองถุงนู่น เอาไปกินอยู่โคกหนองนา
เออเราใส่กระปุกเลย แล้วก็เอาไปไว้โคกหนองนาพุ่นละ เอาไว้บ้านอันหนึ่งโอ้เหมือนกันเลยกับของป้าป้าหมึกเส้น แถมกระเป๋าด้วย
ปลาวะปลากรอบ
ป้ากรอบ
อันนี้ก็ปลากรอบมันสงสัยคนละรส
คนละแบบกัน
ได้ก็ขนม
อ๋อเหมือนกันเลยอันนี้เป็นฮอนบ่พ่อ
เหมือนกัน ไม่รู้ขนมอะไร แกบอกว่าขนมขบเคี้ยวเล่น
เหมือนกันนะคะสักพักก็คงจะเอาไปให้ป้าแล้วเนาะพ่อนะ
เอ๊ะเดี๋ยวก็ไปพร้อมกันกับอาหารนะ
แต่ว่าก็ได้ติบข้าวแต่เราเอาใส่ถุงเอาเนาะข้าวก็
ขอบคุณนะคร
ขอับคุณค่ะคุณรัชนีนะคะคุณแม่นะคะ
บขอบคุณนะครับคุณแม่ ชนีอยู่แต่ระยองบางละมุง ชลบุรีเนาะชลบุรี
อยู่ชลบุรี
บางละมุง
ขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับ
ได้กระเพราผ้าอีก
อาหารกระเป๋าผ้าโอ้น่ารักจังเลยพ่อ นี่เอาอันนี้ใส่นี่ เอาโทรศัพท์ใส่ น่ารักของป้าก็คนละใบกับของเรานี่ <laughs> มันก็พอดีพอดีเนาะสะพาย อเนกประสงค์
ได้รับแล้วครับขอบคุณครับ
ได้รับแล้วนะคะคุณแม่รับแล้ว เดี๋ยวเราก็จะทำกับข้าวต่อนะคะเดี๋ยวจะเอาไปให้ป้า พร้อมกับอาหาร โอ้โหไปดูก่อนค่ะ ดอกไม้สวยจังเลย ตอนนี้นึ่งข้าวอยู่แล้วก็แกงไก่นะคะวันนี้ โอ้โห อันนี้เขาเรียกดอกอะไรคะทุกคน มันจะมีสีแบบนี้นะคะ งามแล้วค่ะงามแล้วงามแล้วเห็นแล้วค่ะนู่น ดอกพุทธรักษาของเรานะคะ แดงนะคะแล้วก็จะมี ชมพูอ่อนนะคะนี่สองสีแล้วค่ะ ไปทางนู้นก็จะเป็น นู่นนะคะบานเย็น สีบานเย็นนะคะแล้วก็จะมีสีส้มด้วยนะคะตรงนี้นะ มันจะมีอยู่สีแดงสีเหลืองสีชมพูอ่อน สีส้ม นะคะมี อยู่ที่บ้านไร่ อันนี้ก็ถ้าสมมติว่ามันเป็นซุ้มใหญ่ เราก็ทำเป็นซุ้มนะคะนี่ มันก็จะสวยเพราะว่าเห็นของเขาแล้ว มันขึ้นเป็นเครือสูงๆนะคะ นี่นะคะ กล้าก็ยาวเร็วเหลือเกินนะคะ ไปดูที่นาเมื่อวานนี้ก็สวยค่ะกล้านะคะ นี่ดวงอาทิตย์กำลังจะขึ้นตรงภูเหล็กไฟนี่แหละค่ะ บรรยากาศดีนะคะ ช่วงนี้ฝนจะไม่ค่อยเห็นตกเลย ตอนนี้คือนึ่งข้าวก่อนค่ะ สุกแล้วก็จะแกงแล้วก็เอาข้าวไปให้ช่างเลยนะคะ เพราะว่ามี FC นะคะ ท่านหนึ่ง เพื่อนไม่ประสงค์ออกนามค่ะ ให้คุณแม่ทำกับข้าวเช้าเที่ยงแล้วก็เย็นนะคะ ให้กับทีมช่างนะคะ เพื่อนก็ใจดีมากๆเลยนะคะ แล้วแต่คุณแม่จะทำเพราะทางเราจะกินอาหารแบบนี้ถ้าเขาอยากจะกินแบบเป็นข้าวผัดก็บอกมาได้นะคะ คุณแม่ก็ทำให้นะคะ ก็จะทำให้กินข้าวสวยบ้างอะไรบ้างนะคะ ปนกันไป นี่ค่ะบรรยากาศช่วงเช้าๆนะคะ ที่บ้านไร่ อากาศดีดีค่ะนี่ค่ะ หลงเหลืออยู่นะคะ ดอกทานตะวัน บางต้นก็ กำลังจะเป็นเมล็ดพันธุ์แล้วก็มีค่ะหนึ่งต้นนั้นปลูกได้เยอะมาก แม่จะให้เขาแก่แล้วก็จะเอาไปทำพันธุ์ต่อนะคะ นี่ค่ะ ดูต้นมะพร้าวก็ดูทีไรมีความสุขค่ะ เพราะว่า มันตั้งแล้วนะคะ มันติดหมดแล้ว ถ้าสมมติว่าต้นมะพร้าว63ต้นนี้โตหมดได้เป็นผลนี่ก็ โอ้ดีใจค่ะ ดีใจแล้วก็ภูมิใจที่เรา ปลูกเองนะคะ ได้รู้ได้สัมผัสนะคะ ได้ศึกษาหาความรู้ด้วยตัวเองค่ะว่าทำอย่างไรมะพร้าวถึงโตเร็วนะคะ แล้วก็ได้ผลเร็ว นี่นะคะ ต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจช่องแม่ออฟกกอกนะคะ แล้วก็ช่อง บ้านไร่ภูหลวงนะคะ ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามเป็นกำลังใจนะคะ ให้ตลอดเวลานะคะ นี่นะคะ นี้คุณแม่ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก็ขอสวัสดีจ้ะสวัสดีค่ะ